สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็แม่แก่นนะครอบครัวพังน้องครีมนะเป็นตัวแทนของช่องYouTube ElephantVTS นะคะหรือว่า FC ของคุณพี่วรรณานะคะ มอบต้นสับปะรด1คันรถนะคะใหญ่ๆเลยให้กับช้างว่างงานนะคะทั้งหมดนะคะด้วยความว่าช้างว่างงานเยอะแม่ๆนะคะ ก็เพิ่มเป็น 21 เชือกนะคะนะขอบคุณค่ะก็ขออวยพรอวยชัยนะคะให้กับ FC ใจดีใจบุญนะคะจากช่อง ElephantVTS นะคะ FC คุณพี่วรรณานะคะ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะคะ จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ก็ขอให้มีโครงการแบบนี้อีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช้างว่างงานยังเยอะอยู่นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ก็เป็นแค่ตัวแทนช้างส่วนหนึ่งนะคะ ด้วยความว่าฝนตกนะคะ ก็จะมีอยู่ในบ้านของน้องครีมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกช้างทั้งหมด 21 เชือกนะคะ 21 เชือกนะคะขอบคุณโครงการดีๆ จากคุณแม่ FC มากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูน้องช้างข้างในบ้านอีกนะคะ นี่คือบ้านตกงานนะคะของบ้านครอบครัวน้องครีมนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวแทนของช้างตกงานนะคะที่มารับสับปะรดในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะ FC ค่ะช้างตกงานเยอะมากๆนะคะแต่เราคัดสรรมาเฉพาะบริเวณใกล้เคียงนะคะ ได้ 21 เชือกนะคะ แถม 1 เชือก <laughs> นะคะ นี่ก็ตกงานนะคะค่ะครอบครัวน้องครีมก็มีช้างเด็กด้วยนะคะ น้องจอมขวัญนะคะ ยังไม่มีคอกนะคะ เป็นคอกไม้อยู่นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงดึงกระดึงดึงดึงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ จากช่อง ElephantVTS นะคะ FC คุณพี่วรรณามาก ๆนะคะ โอ้จอมขวัญดีใจจอมขวัญดีใจ เอ้ยนะคะจอมขวัญดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงต้นสับปะรดกันนะคะ ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่เมตตาชาวช้างนะคะ ซึ่งให้แม่แก่นนะคะครอบครัวน้องครีมเป็นตัวแทนในการแจกสับปะรดในวันนี้นะคะ ขอบคุณ FC คุณพี่วรรณาค่ะรายชื่อนะคะ รายชื่อช้างที่รับต้นสับปะรดวันนี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะแม่แม่ FC จริงๆจะตกงานกันเยอะกว่านี้นะคะก็จะมีนะคะครอบครัวมีพังน้องครีมนะคะ พังลินลินซีดอโดโด พังจอมขวัญ พังดาวเรือง พังสุพรรษา พังสร้อยเพชร พังบ่อทองนะคะ พลายขุมทรัพย์ พลายคุณหลวง พังนาราย พลายเพิ่มพูน น้องพลอย พังวันดี พังปุ๊กกี้ น้องบ่อพลอย พังทองคูณนะคะ พลายพระเกโพ พลายบุญเหลือพังน้องมุกแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเชือกเป็นพังเพิ่มทรัพย์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ นะคะ เราจะเน้นถอยนะคะถอย ขึ้นเลยนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะลงยากมากนะคะแต่ถามว่าชาวช้างท้อไหมดีใจมากๆนะคะที่ มีโครงการแบบนี้มาให้กับช้างตกงานนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยๆกันลงนะคะเนาะไม่ใช่ว่าลงใครลงใครนะก็คือช่วยๆกันนะคะถอยรถลงอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหวันนี้ <laughs> เจอฝนนะคะเจอฝน ครอบครัวน้องครีมนะคะก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ตกงานทุกเชือกเลยนะคะก็มีทั้งหมด5เชือกนะคะมีทั้งหมด5เชือกนะคะ นี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องช้างทานอย่างอร่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เมตตานะคะครอบครัวชาวช้างนะคะ อร่อยมากนะคะน้องช้างบอก อร่อยจริงๆนะคะ ขอบคุณ FC คุณพี่วรรณาด้วยนะคะ ขอบคุณนะช่อง ElephantVTS นะคะเป็นช่องข่าวสารดีๆนะคะที่แบ่งปันรอยยิ้มนะคะแบ่งปันความสุขให้กับชาวช้างและก็หลายๆรายการนะคะทั้งชุมชนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ